ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Little Nightmare EP ที่ 6 แล้วนะคะ ไม่คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้ เรามาไกลมากๆอีกแล้ว วันนี้พีคแบบว่าพยายามทำ background ของพีคให้มันแบบมืดมนลงจะได้แบบเข้ากับธีมนะ เพราะว่า part ก่อนๆรู้สึกว่ามันสว่างไปหน่อย โอเค ก็ เราไปลุยกันเลย โอเค เราจะเจอกับอะไรบ้างนะ มีอะไรอีกปะเนี่ย อ๋อหิวอีกแล้ว หิวอะไรตอนนี้ จะโดนกินไหมเนี่ย น้อง ไส้กรอก ได้อยู่มั้ง เอ้า ทำไมอ่ะ ทำไมกินน้อง สามเหลี่ยมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ ไม่ทำอย่างนั้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเนี่ย ปลาเน่าเหรอ เฮ้ย แม่นาง เราจะเจอกับบอสใหญ่แล้วเหรอ เราไปทางนี้ก่อน สำรวจแป๊บ จะมีตัวอะไรออกมาปะเนี่ย เราซนนิดหน่อยแล้วกัน ไม่มีอะไร ทำไมเรากัดน้อยอย่างนั้นนะพี่ยังคาใจอยู่เลยไม่ทำอย่างนั้นนะ ต้องไปเหรอ อ้าว พี่แอบไหม ปลดล็อกรางวัล The Guest Area The Guest Area อย่างนั้นเนาะ เราสู้กับบอสใหญ่แล้วเหรอ ทำไมกระจกแตก เขาไม่ชอบส่องกระจกกันเหรอ ที่นี่น่ะ ขึ้นไม่ได้ อีกเริ่มกลัวละ มันเงียบเกินอ่ะ มีรูปลูกปลาอีกแล้วอะ รู้สึกไม่ค่อยดีเลย โอเค เราต้องไปหากุญแจมาไข ห้องอะไรก็ไม่รู้ โอ้ my god เสียงเหมือนในนี่เลยที่เราดูอะ เดินเบาๆได้ไหม เชี่ย มันคือห้องนี้เหรอ อุ๊ยยังใกล้อ่ะ แอบไงวะ แล้วแบบชุดยังเด่นอะชุดเราอะ เราจะตายปะ คิดว่าไม่น่าได้ว่ะ คิดว่า เราไปดูตรงอื่นก่อนดีไหมหรือไงดี ห้องนี้เข้าได้ไหม ไม่ได้หรอน้องทำไงอ่ะ เรามีอะไรป้องกันตัวไหมเนี่ย เรามีที่แอบบ้างไหมอ่ะ My God ไม่กล้าวะ เราจะลองเหรอไหนดูดิมีอะไรบ้าง เราจะไปยังงั้นยังไงอ่ะต้องเข้าไปหากุญแจใช่ไหม มีตุ๊กตาอยู่ตรงกระจกด้วย ทำยังไงดีวะ ย่องไปเหรอ อย่าหันมานะ โอเค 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 แล้วกุญแจอยู่ไหนวะ เจ๊เขาไม่รู้จริงเหรอวะมีคนเดินผ่านหลังขนาดนี้ มีรูปเด็กผู้หญิงรูปเจ๊ตอนสาวหรือเปล่า อย่าบอกนะว่าเราต้องทำไหแตก แล้วก็ แอบใต้เตียง โอเค1 2 3นะ มาปะ ไม่มาเหรอ ไม่มาเหรอ เอาดี อย่าเงียบอย่างนั้นดิ ทำไงอะ ทำไงวะ เอ้า ไปไหนแล้ววะ แกล้งทำเป็นหุ่นปะเนี่ย แอบก่อน โอเค รู้สึกไม่ดีเลยว่ะ โอเคโยนทิ้งไป อุ้ย เชี่ยน่ากลัวเกินน่ากลัวเกินเอฟเฟกต์เมื่อกี้คืออะไรกัน ทำไงดีเขาไปรอจ้าเอ๋เราหรือเปล่าอ่ะกลัวว่ะ กลัวว่ะ ดูก่อน เขาไปรอเราอีกห้องแล้วแน่เลยอ่ะ ทำไมเขาดูแบบเหมือนไม่มั่นใจในตัวเองเลยวะ รูปที่เป็นแบบ เหมือนรูปเด็กผู้หญิงก็เหมือนเป็น แบบเอาผมมาปิดหน้าอะไรเงี้ยส่วนกระจกก็แตกทุกบานเลย ไม่รู้ว่ามันจะแบบ เป็นข้อสังเกตอะไรให้เราหรือเปล่า นี่ไงกระจกแตกทุกบาน จริง ทุกคน น้อง แบบว่าดูหนาวอ่ะ มีไอออกมา พี่กลัวว่ะแป๊บนึง โอเคนึกถึงเรื่องตลกอะไรก็ได้ อะไรก็ได้ เชีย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 แล้ว อุ้ย โอ้ เอา เราต้องเปิดไฟ มีอะไรให้ใช้ไหม วิ่ง โอ้นิดเดียว โอเคมันต้องวิ่งแบบ วิ่ง วิ่งไวสไลด์ไปโอเคเอาใหม่เอาใหม่ วิ่งแบบไม่เปิดไฟ วิ่งแบบจำอ้าววิ่งแบบเร็วมากไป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  มองไม่เห็น เขาเป็นแม่มดเหรอ ทำไมเขาแบบเหมือนลอยได้เลย แล้วชุดก็มีชุด ซ้ำๆกระจกแตก อีกแล้ว กระจกแตกเยอะมาก เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย โอ้ ชุดเยอะหุ่นแยะ สังเกตทุกคน ทำไมมันกว้างจังวะ นี่ตัวจริงไหมเนี่ย มันอะไรอ่ะ กลัวว่ะ กลัวกลัว กลัวจริง เอ ไปไงวะ โอเค save แล้วเหรอ กระจก กระจกเหรอ กระจกบานนี้ไม่แตก กลัวกระจกแน่ กลัวกระจกแน่ เจ๊แกกลัวกระจกแน่นอน เอากระจกมาแบบนี้ เจ๊ แมวนะ เชี่ยเชี่ย อยู่ตรงนั้น นางอยู่ตรงนั้น เจ๊ บอสไฟว่ะ ต้องหาให้เจอว่า เขาจะมาทางไหน เอ๊ะ ว้าย เอ้า <laughs> ให้เราไปยืนเหรอ เราต้องไปยืนตรงแสงสว่าง โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เราต้องซ้อมไอ้นี่กระจกก่อนปะ โอเค จะจามอ่ะ โอเค ไป เราต้อง ทำไม่ได้เว้ย เพื่อ น้องจะได้ผ่านไปสักที นี่ โอเค เร็ว เร็ว หยิบขึ้น ตรงไหนอีก โอเค มาทางไหน เอ้ย โอเค โอเค สองแล้ว สองแล้ว เราทำได้เว้ยน้อง สู้เขา โอเค มา ทางไหน มันจะเร็วไวขึ้นปะวะ เฮ้ย เอาไป เอาไป มันหลอก มันหลอก เจ๊ ไฟมันเล็กขึ้น แบบเล็กลงอ่ะ ไม่ใช่เล็กขึ้น ไฟมันเล็กลงเรื่อยๆอ่ะ เราต้องให้ทัน อย่านะเว้ย เอ้ย โอเค อีกที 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 สามแล้ว อันนี้ของจริง อันนี้ของจริง ไวขึ้นว่ะ มันไวขึ้นน้องลุก ลุกเร็วเข้า ฮึบ เอ้ย กระจกแตก ทำไงอะ เอาหิวอีก อย่าบอกนะ กินผู้หญิงคนนั้นเหรอ เราจะกระโดดกัดคอเจ๊เหรอ จริงดิ เราไม่กัดได้ไหมอ่ะ เฮ้ย เรากลายเป็นตัวร้ายเหรอ คืออะไรอ่ะเราจะกินทุกคนเลยเหรอ เราจะกินทุกคนเลยเหรอ อุ้ย เราเป็นทายาทคนต่อไปเหรอ นี่คือเราไปไหนอ่ะ วิน้องตามมา จบแล้วเหรอ จบแล้ว Creator Lead Leader Game Design Denis Art Director Art Lead Art เอ้ย Lead Artist Concept Artist Level Artist Lead Animator เกมนี้พีครู้สึกว่าเขาทำ Mood and Tone ดีมาก แล้วก็ พีค ยังไม่ค่อยเข้าใจเนื้อเรื่องเท่าไหร่ ว่าเราแบบเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงแบบ มีสีสันอยู่คนเดียวใน เรือแห่งนี้ แบบเนี้ยเป็นเด็กคนเดียวที่แบบ ใส่เสื้อที่มีสีสันเพราะว่า ตัวละครอื่นๆก็ ไม่มีใครมีสีสันเลย แล้วก็รู้สึกว่าเรา จากตอนแรกเป็น เหมือนแบบ เป็นเหมือนเป็นเด็กน้อยที่กำลังจะออกจากที่นี่เนาะแต่ว่า จริงๆแล้วเราก็ไม่เราก็เหมือนประมาณว่าแย่งพลังมาแล้วก็ แบบเหมือนล้มล้างด้วย พลังของเขาอีกทีอย่างนี้ไหมอะ ไม่แน่ใจอะแต่ว่า รู้สึกว่าเกมทำดีมาก ก็สนุกค่ะสนุกเลยแหละเป็นเกมพี่คิดว่าน่าจะเป็นเกมขึ้นหิ้ง ของใครหลายๆคนเลยแหละสนุกดีค่ะ มันมีภาค2ด้วยนี่แต่พี่ ไม่แน่ใจนะว่าจะหยิบมาเล่นตอนไหน โอเคสำหรับ ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะคะ The Little Nightmare ภาคแรกจบไปแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามาดูแล้วก็กดติดตามพีคด้วยนะคะ โอเคไว้เจอกันเกมหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายเจอกันเกมหน้าค่ะ